สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เขียวพารวยนะคะต่องวดนะคะหวยลาวพัฒนาก่อนอื่น กะ เขาเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเลขเลขวิ่นโอ้ยว่ามันจับให้ท่านผู้ชมบัดบริจับจ่อยเนาะนะคะท่านผู้ชมอ่ะฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชมคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นนะคะท่านผู้ชม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะเนาะ นี่นะคะฟังสคริปต์แล้วเฮากะ โอ้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยสูตรแอดมินแม้ว่ามันจับเจ็ดเก่ามันว่าเบิ่งเลขออกแล้วเอาบ่มี <laughs> อย่าลืมนะคะเออเลขวินนี่เข้าตลอดนะคะท่านผู้ชม อ่า เข้าเจ็ดเนาะ เข้าเจ็ดก็เข้าเก่านะคะวิ่งรูดปะเข่านะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตามต่องวดนะคะงวดนี้แอดกะคัดสรรเดี๋ยวเราจะสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งนะคะเข้ากับ เอาตัวเลขเด่นนะคะ ลาวพัฒนาสูตรเด็ดนะคะ งวดนี้เด่นสุดๆก็คือเลข ศูนย์นะคะ เอาตารางก่อนนะคะคุณผู้ชม ปากกาค่อยเสีย เข้าทุกงวดนะคะเลขวินแต่ว่าโอ้ยอย่ามาลืมจับนะคะท่านผู้ชม อาให้ เอฟ ซี จับเอาเองก็ได้นะคะงวดนี้นะคะเด่นสุดๆนะคะ นะคะคือตัวร่องนะคะที่ขีดขีดไว้นะคะท่านผู้ชม เลขบินนะคะเขาทุกงวดนะคะ ศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์ สิบนะคะ เด่นสุดๆนะคะงวดนี้ก็มีห้ากับสี่นะคะ แต่ของเซียนใบกับเขานะคะท่านผู้ชมเขาเด่นเจ็ดรองเก้านะคะของเพิ่นเขาเจ็ดเก้าตรงๆนะคะแล้วก็ไปติดตามต่อเซียนใบนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้เขาเบิ่งสูตรเด่นเข้าไปซะก่อนนะคะสูตรเด็ดเนาะ สี่สี่สอง สี่สองกับสี่แปดเนาะ อ่าก็ให้ท่านผู้ชมจับเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนมากอีวิ่งก็จับบอกส่วนที่เหลือลืมจับอีกเนาะ งวดนี้ก็สี่สองกับหนึ่งสองมาเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ที่กากบาทไว้นี่คือตัวตัวร่องนะคะ อ่าส่วนวิ่งรูดนะคะวิ่ง สี่ เนาะนะคะผู้ชมวันนี้นะคะเด่นสี่ อ่าเด่นสี่รองห้าแต่ว่ารองมานี่ก็ส่วนมาก วันจันทร์นะคะเลขแปดมานะคะท่านผู้ชมเข้ากับเจาะสี่สี่แปด นี่อีกตัวหนึ่งนะคะฝากไว้เด้อสิบตัวหนึ่งนะ สี่คูเด่นนะคะท่านผู้ชม อ่า ขอให้มีโชคมีลาภนะคะในวันที่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมอ่า เดือนเจ็ดนะคะหกหานะคะท่านผู้ชม กะ แนวทางนะคะหวยลาว แนวทางหวยลาวนะคะสิบ หนึ่งศูนย์นะคะ ห้าสี่ อ่าสองแปดห้าแปดหนึ่งสี่นะคะสี่แปดสี่สองหนึ่งสองอ่าส่วนเลขวินนะคะ เข้าทุกงวด อ่าเลขวินตรงนี้นะคะ เข้าทุกงวดแต่ว่าเอ็ด เมื่อกี้เนี่ยเริ่มจับ อ่าเจ็ดกับเก้า นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางเมืองนะคะท่านผู้ชม นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนนะคะ อืมเลขสามตัวนะคะแปดห้าสี่ หนึ่งสี่แปดนะคะ สำหรับแนวทางนะคะงวด วันที่สิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่า เลขวิ่งนะคะเอาอ่า วิ่ง สี่ นะคะรูด สี่ ก่อนนะคะ วิ่ง สี่ รูด สี่ นะคะงวดนี้ อ่า เจาะเน้นๆนะคะท่านผู้ชม อ่าเจาะเน้นๆก็คือ อ่าสี่แปด อืมสี่แปดห้าสี่เนาะสองคู่เด่น สี่แปดห้าสี่นะคะ อันนี้ก็สูตรสูตรเด็ดนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ชม เข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ อ่าศูนย์เนาะนะคะอ๋อศูนย์บริจับนะคะท่านผู้ชมศูนย์นี่ อ่า จับเป็นศูนย์สี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนี่เอาศูนย์สี่อีกตัวหนึ่งนะคะฝากไว้ อ่าตัวจับนะคะเอา แต่ถ้าจับตามสูตรเราจะมีอยู่เก้าคู่เด่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะคะ แต่ว่าที่คัดเลือกออกมาเด่นสุดๆนะคะที่ทางผ่านของ ทางผ่านของตัวเลขก็มีหนึ่งกับศูนย์ อ่ะสี่กับแปดสี่กับห้านะคะ นะอยากให้ เอฟ ซี ที่เขามารับชมมีโชคมีลาภกันละกันนะคะท่านผู้ชม ในงวดนี่แหละงวดวันที่สิบเอ็ดวันที่หวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี สุขูสุคนนะคะสวัสดีค่ะ